สวัสดีครับ ช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ สำหรับค่ำคืนนี้มีเรื่องเล่าก่อนนอนให้ฟังอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้ากับบรรยากาศในเวลาค่ำคืนแบบนี้ หรือ อาจจะเข้ากับ ข้อสงสัย ตอบข้อสงสัยหรือตอบ ความสงสัยของหลายคนได้นะครับ หวังว่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคลิปนี้จะบอกว่าเป็น แนวคิด เป็นเคล็ดลับส่วนตัว ซึ่งอยากให้ลองฟังและพิจารณาดูนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้ มาคุยกันวันนี้ให้ฟังในก่อนนอนตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องผีครับ เป็นเรื่องคาถาหรือสูตรของการ บรรเทาอาการกลัวผี จากการที่สวดมนต์จักรพรรดิ เหตุผลที่จะมาพูดกันเรื่องนี้ เพราะว่า ผมเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้ เอ่อเห็นทั้งคอมเมนต์ เห็นคำถามจากทั้งในเพจเอง เห็นคำถามจากในช่องคอมเมนต์ มีการพูดคุยกันพอสมควรเรื่อง ไม่กล้าสวดกลัวผี สวดแล้วจะผีจะหลอกไหม ทีนี้ผมก็เลยมีสูตรหรือมีคาถาพิเศษส่วนตัวให้ ไปลองขบคิดหรือเอาไปลองท่อง ประจำใจกันดูนะครับว่า มันจะทำให้ คุณหาย กลัวผีหรือบรรเทาอาการกลัวผี ได้บ้างไหมนะครับ ส่วนตัวแล้วต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่ากลัวผีขึ้นสมอง เพราะเป็นคนชอบฟังเรื่องผีชอบเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นแล้วมันเลยเป็นอะไรที่บันทึก อยู่ในใจมานานแสนนานในเรื่องของการกลัวผี ครั้นที่อยู่ดีๆจะมาลุกมาบอกตัวเองว่า เออฉันจะไม่กลัวผีเลย ฉันจะไม่กลัวผีแล้ว มันก็ ไม่สามารถมาลบสิ่งที่เราบันทึกไว้ ในทันทีทันใดนะครับ ดังนั้นแล้วผมจึงมี สิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจ ท่องอยู่ในใจเสมอเวลาที่ ผมต้องไป ต่างจังหวัด ต้องไปนอนโรงแรมเวลาที่ต้องไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นหรือ ไปเที่ยวในที่ที่เราแบบ รู้สึก ระแวงไม่ไว้ใจเนี่ยนะครับ ผมก็ มีวิธีคิดสำหรับการที่ต้องสวดมนต์ในต่างที่ต่างถิ่น ดังนี้นะครับ ข้อแรกข้อแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งคือ ผมจะ ท่องในใจเสมอว่า บทสวดจักรพรรดิหรือรวมถึงสิ่งที่เรากำลังยึดถืออยู่นี้ คือสิ่งที่เป็นเลิศสูงสุดแล้ว นั่นคือ พุทธังสรณังพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินั่นคือ เรายึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะสูงสุด ในการสวดมนต์แต่ละครั้ง ไม่ว่าเราจะ เริ่มต้นด้วยแค่นะโมสามจบหรือจะสวดแบบเต็มสูบเต็มสูตรคือ อถวายชีวิต พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิ รวมถึง สวด นะโมพุทธายะหรือคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ใจความทั้งหมดไม่ว่าจะ อธิบายความเป็นเลิศใดๆก็ตาม สิ่งหนึ่งที่อธิบายความเป็นเลิศ สูงสุดเสมอและเป็นอันดับแรกคือ เรายึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งสูงสุดดังนั้น สิ่งใดเป็นเลิศที่สุดแน่นอนพระพุทธเจ้า สิ่งใด ที่เราจะยึดเพื่อเรียนรู้ ให้ไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์คือพระธรรมสิ่งใดที่เราจะยึดถือเป็นแบบอย่าง ผู้ที่เป็นสาวก ของพระพุทธเจ้านั่นคือพระสงฆ์หรือพระอริยสงฆ์ดังนั้น ข้อแรกนะครับ ไม่ว่าจะสวดมนต์ในสภาวะไหนจะกลัวแค่ไหนนะครับต้องไม่ลืมว่าเฮ้ย สิ่งที่สวดอยู่ที่กำลังทำอยู่นี่นะเรามีพระพุทธเจ้า เป็นสูงสุดเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสูงสุดข้อแรกที่ต้องท่องเอาไว้ในใจเลยเรายึดถือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูงสุดและ ใครสูงสุด ถ้าเราบอกว่าเรากลัวผีถามว่าแล้วผีกลัวอะไร ไม่ว่าผีจะกลัวเทวดาผีจะกลัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามสุดท้ายจะมีสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามคือ พระพุทธเจ้าอยู่ หากจะต้อง มีเหตุฉุกเฉินมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องระลึกถึง ในการ สวดก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์ระลึกถึงหลวงปู่นั่นเองนะครับนี่คือข้อแรก ข้อที่สองที่ต้องไม่ลืมและต้องท่องไว้ในใจเลยคือ ผี น่ากลัวน้อยกว่าคนและคนน่ากลัวมากกว่าผี คำนี้เราได้ยินบ่อยครั้งมากจาก หลวงปู่เออขออภัยครับจากหลวงตา หลวงตามาพูดบ่อยครั้งมากและไม่ใช่แค่หลวงตามาเท่านั้นที่พูด ประโยคที่มีใจความประมาณนี้นะครับว่าผีมันไม่ได้น่ากลัวเท่าคนหรอกคนนี่แหละน่ากลัวกว่าผี ผียังพูดคุยเจรจาง่ายกว่าแต่คนเนี่ยแหละที่มีความสลับซับซ้อนมี กิเลสมีความ มืดดำอยู่ในใจและซุกซ่อนสิ่งที่ เกินกว่าเราจะคาดเดาไว้ในใจเสมอ ไม่ใช่แค่หลวงตานะครับ คนที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มคนที่เขา สัมผัสหรือเจรจากับ กับสิ่งลี้ลับได้ พูดคุยกับผีได้หรือสื่อสารกับวิญญาณสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณได้ ก็ เห็นตรงกันพูดตรงกันว่า สุดท้ายแล้วคนนี่แหละน่ากลัวที่สุดผีเนี่ย เขาก็ติดอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ติดอยู่ในอารมณ์สุดท้ายติดอยู่ในจิตสุดท้ายติดอยู่ในห้วงความคิดสุดท้ายหรือติดอยู่ในสิ่งที่เขา เขายึดเกาะเขายึดเหนี่ยวเขา ไม่ลดละซึ่งสิ่งเหล่านี้ เขาก็วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆดังนั้นแล้ว อย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะกลัวแค่ไหนมันจะ อยู่ในสถานการณ์ไหน ให้เอาข้อหนึ่งเพื่อมา ลบ ความกลัวในข้อสองคือ เวลาเรากลัวว่าผีเนี่ยมันน่ากลัว ก็ต้อง เอาข้อหนึ่งคือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเพื่อ เอาบารมีท่านมาเพื่อจัดการมาเคลียร์มาแผ่บุญ มาทำให้ สิ่งที่เรากลัวเนี่ยมัน มันหายไปหรือพูดง่ายๆว่าเอา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่แหละมาปราบซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปราบอะไรหรอกนะครับเพราะจริงๆศาสตร์ของการสวดมนต์จักรพรรดิก็คือการแผ่บุญดังนั้น ข้อหนึ่งยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้อสองต้องไม่ลืมว่าผี ไม่ได้น่ากลัวเท่าคนดังนั้น เมื่อรู้ว่าผีไม่น่ากลัวเท่าคนและรู้ว่าผีเนี่ยต้องการอะไรก็ต้องการบุญต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างไม่งั้นเขาคงไม่พยายามจะติดต่อสื่อสารอะไรเรา ตามความเชื่อนะครับจริงๆเขาเองการที่เขาจะพยายามติดต่ออะไร ใครสักคนหนึ่งเขาเองก็ ต้องใช้ พละกำลังพอสมควรดังนั้น สิ่งที่เขาพยายามอยู่แปลว่าเขาต้องการความช่วยเหลือและ ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรก็ตามนะครับซึ่งเราไม่มีทางรู้เพราะว่าเราไม่ได้มีไม่ได้เป็นผู้วิเศษเราทำได้คือเราก็แผ่บุญให้กับเขาไป เขาจะอยากได้ไม่อยากได้ก็แล้วแต่เราก็ให้ในฐานะของผู้ที่มีบุญเพราะเราเป็นผู้ที่สวดมนต์จักรพรรดิสวดมนต์คาถาต่างๆและปฏิบัติ และมีบุญมีความดีดังนั้นก็ให้บุญเข้าไปนะครับ ข้อที่สามคือสิ่งที่จะมาช่วยทำให้เรา คลายจากความกลัวได้อย่างหนึ่งคือเป็นสูตรของการครอบวิมานให้กับตัวเองบ่อยครั้งมากที่ ผมเองก็กลัว วิธีการเอาตัวรอดจากความกลัวนั้นได้ก็คือการที่ก่อนที่ผมจะสวดมนต์ ก่อนนอนในต่างที่ต่างถิ่นผมก็นอกจากอธิษฐานแผ่แล้วก่อนที่จะอธิษฐานแผ่ แน่นอนว่าต้องรวมกำลังหรือขออาราธนาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆก็คือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์พระอรหันต์ทุกพระองค์และครูบาอาจารย์รวมถึงหลวงปู่ หลวงตา เป็นที่สุด เมื่อขอบารมีท่านแล้วก็อธิษฐานบอกท่านไปเลยว่า ขณะนี้ ตั้งใจเออขณะนี้อยู่ในต่างที่ต่างถิ่นนะขอให้หลวงปู่หลวงตาเนี่ย รวมถึงครูบาอาจารย์รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครอบวิมานปกป้องคุ้มภัย ป้องกันภัยจากสิ่งที่มาปองร้ายสิ่งที่ไม่ดีและขอให้การครอบวิมานนี้จงเป็นการ พร้อมไปกับการแผ่บุญ ภพภูมิใดก็ตามที่ต้องการบุญกุศลขอให้มาน้อมรับบุญกุศลนี้และเมื่อได้รับบุญกุศลไปแล้วอย่า ได้ แสดงสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เราต้องกลัวให้เราต้อง กำลังตกให้เราต้องเสียกำลังใจในการทำความดี บอกไปเลยชัดเจนโป๊ะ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 ไปเลยว่า เอาล่ะ ฉันจะสวดมนต์นะก่อนจะสวดมนต์ฉันขอบารมีครูบาอาจารย์ให้ครอบวิมานปกป้องคุ้มภัยเสร็จแล้ว เมื่อครอบ ตัวเองแล้วก็ขออนุญาตแผ่บุญไปเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดในข้อนี้นะครับ หลายคนอาจจะเจอสิ่งแปลกๆหลายคนอาจจะสัมผัสสิ่งแปลกๆแล้วก็รู้สึกกลัว ความเห็นส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าจากฟังการฟังหลายๆคนที่มาปรึกษาผมรู้สึกว่าเขา อาจจะขาดขั้นตอนหนึ่งในการ สวดมนต์หรือแผ่บุญนั่นคือการขอบารมีของพระ มาที่เรา การที่เราจะ ต้องการ แผ่บุญอะไรบางอย่างนะครับ เราใช้บุญตัวเองสมมุติสมมุติเราเป็นแสงสว่างนะ เราก็เป็นเทียนเล็กๆแล้วเราก็จุดเทียนเล็กๆท่ามกลางความมืดตึ๊บเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อะไรก็ตามที่เห็นแสงเหล่านี้นะครับ ก็ต่างอยากได้แสงนี้อยากมาต่ออยากจะมาเอาแสงสว่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้มีกำลังมากมาย ผลที่เกิดขึ้นคือเทียนอาจจะดับ เทียนอาจจะดับเพราะ มันเทียนเล่มเล็ก เทียนอาจจะไม่พอ เดือดเนื้อร้อนใจตัวเอง สิ่งที่ทำได้คือขอบารมีของผู้ที่ใหญ่กว่าก็ขอบารมีของพระพุทธเจ้าที่เป็นคบไฟเป็นดวงประทีปอันใหญ่ขอบารมีของหลวงปู่ซึ่ง เราเชื่อกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็ม ที่เป็นเสมือนเทียนเล่มใหญ่ก็มารวมตรงเนี้ยที่เราแล้วค่อยแผ่ไปทีเนี้ยการที่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะว่าสมมุติว่า สมมุตินะครับว่าภพภูมิต่างๆที่เขาเป็นผีนะครับ สมมุติว่าเขาเป็น สุนัขหรือสัตว์ที่เราต้องการให้อาหารนะครับ ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กๆที่ไม่ได้มีบารมีอะไรแล้วเราไปให้ แน่นอนว่าบางทีมันอาจจะมี สุนัขที่มันเกเร พยายามจะแง่งง่องแง่งแง่งใส่เรา แต่ ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ให้เองทั้งหมด เพียงลำพังแต่เราเนี่ยไปขอบารมีคือไปแจ้ง แถลงไขกับผู้ที่เป็นใหญ่เราไปแจ้ง ผู้ใหญ่บ้าน ขออนุญาตแล้วก็บอกผู้ใหญ่บ้านว่าจะมาตรงนี้ก็มีการ ผู้ใหญ่บ้านก็จัดเตรียม บริวารมาเพื่อมาช่วยเราซึ่งบริวารเรามองไม่เห็นเนาะ แล้วก็มาช่วยในการแผ่บุญ บริวารมาดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นคือสุนัขที่มันแง่งแง่งแง่ง น้องที่จะมาขอบุญก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะกลัวบารมีของผู้ที่เราใหญ่กว่าเพราะเราไปขออนุญาตมาแล้วดังนั้นสิ่งที่มันผิดพลาดคือบางคนเนี่ยนะครับ ทำเองไม่ขอบารมีซึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าบุญก็ไปได้น้อยกลายเป็นว่า เจ็บ ตัวเองเกิดเหตุ ที่คอนโทรลไม่ได้มากมายผีอำนู่นนี่นั่น ซึ่งผมเองเคยผ่านอะไรมาหมดแล้วเพราะ เคยทดลองเคยทำเองแผลเองสุดท้ายก็ โดนผีอำรู้สึกนู่นรู้สึกนี่กลายเป็นว่า ต้องนำไปสู่ข้อที่สี่คือ วิธีการบรรเทาความกลัวหรือแก้ไขสถานการณ์คือ บทสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องโดยตรงกับหลวงปู่ดูเพราะหลวงปู่ดูอธิษฐานให้คาถาเนี่ย พระคาถาเนี่ย เป็นประโยชน์มากๆต่อหลายๆอย่างหนึ่งในสิ่งที่ท่านอธิษฐานไว้อย่างเป็นประโยชน์คือการแผ่บุญ หากเราจะขอความช่วยเหลือหรือขอความอนุเคราะห์จากใครสักคนหนึ่ง ขอความเมตตา จากใครสักคนหนึ่งเราต้องขอใครเราก็ขอกับผู้ที่คิดค้นหรือประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา ในเมื่อเราทำเนี่ยขณะที่กำลังทำเนี่ยแล้วอยู่ดีเอาผีอำ รู้สึกใครมานั่งข้างๆ ให้อธิษฐานในใจหรือพูดมาเลยว่าหลวงปู่ หลวงปู่ครับ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะ ผมคิดไปเอง หนูคิดไปเองหรือเกิดจากภพภูมิใดก็ตามที่เขากำลังจะมาขอบุญเขาต้องการความช่วยเหลือหลวงปู่ช่วย ทำให้เขาได้รับบุญและอย่าให้เขาได้มาทำให้หนูกลัว ขอให้หลวงปู่ช่วยสอนเขาให้เขารู้ กฎของธรรมชาติกฎของธรรมะว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ธาตุขันธ์ของเขาไม่ได้อยู่เหมือนเดิมแล้วเขาควรจะไปตามวัฏจักรของเขาให้หลวงปู่ท่านสอน ไปเลย ดังนั้นข้อที่สี่ถือว่าเป็นไม้ตายที่สุดซึ่ง ผมเองก็เชื่อมั่นส่วนตัวว่าทุกครั้งที่เวลามันมีเรื่องจริงๆเหมือนที่ผมเคยเล่าถึงเรื่องโรงแรมที่เชียงใหม่ ผมไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกแต่ผมรู้สึกได้ว่า เอาล่ะ ขออภัยนะครับ เอ็งมาแล้ว ฉันรู้สึกว่าเอ็งมาแล้วอืมเอ็งพยายามมาดู เอ็งไม่ต้องมาดูก็ที่มาดูก็เพราะอาจจะเพราะว่ากำลังสวดมนต์อยู่ ก็บอกเลยหลวงปู่ ให้เขาได้บุญไปแล้วให้เขาไปนะก็รู้สึกว่าเออมันมาชะโงกดูแล้วมันก็ไป เพราะหลวงปู่ก็เคลียร์เองเหมือนอีกครั้งหนึ่งที่ฝันประหลาดมากว่าผมเนี่ยเจอ อาม่าคนหนึ่ง ที่เขา พยายามจะบอกว่าห้องนี้ห้องเขาที่ผมไปทำงานต่างจังหวัดเนาะแล้วผมก็ไปนอนในโรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วก็ฝันถึงอาม่าคนหนึ่งที่มายืนอยู่หน้าห้องตัวเองนี่แหละบอกว่าเนี่ยที่ห้องเขาเข้าห้องไม่ได้ผมก็เลยอธิษฐาน ขณะที่กำลังฝันแล้วผมก็เริ่มสะดุ้งตื่นรู้ตัวเนาะพอตื่นมาก็กลายเป็นว่าผมก็ขยับไม่ได้แน่นอนเข้าสเต็ปผีอำไม่ว่าจะเกิดจากเส้นจะอะไรก็ตามผมก็ให้หลวงปู่จัดการอีกผมก็อธิษฐานว่าหลวงปู่ เอาบุญให้อาม่าไปเลย บุญใดๆก็ตาม ขอรวมบารมีหลวงปู่มาที่ผมแล้วก็ให้หลวงปู่จัดการส่งต่อให้กับอาม่าเลยดังนั้นสรุปจบท้ายผม หายกลัวผีไหมผมก็ยังกลัวอยู่นะแต่ผมจะมีสี่อย่างนี้ที่ผมยึดเสมอว่า ถ้าผมจะต้องไปสวดมนต์ต่างจังหวัดต้องไปนอนต่างจังหวัดหรือจะต้อง อยู่ในภาวะที่กลัวผีผมก็จะหนึ่งเลย ไม่ว่าผมจะสวดมนต์หรือไม่สวดมนต์ก็ตามผมยึดมั่นใน พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิ ถ้าเรายึดมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และพระสงฆ์รวมถึงครูบาอาจารย์ ถ้าเราเชื่อมั่นและเราเอาใจเราไปผูกกับ พระเสมอนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เราจะพร้อมขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเราสามารถน้อมบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อช่วยเรา ได้ เสมอตลอดเวลา ข้อที่สองอย่างที่บอกคือ ผมบอกเสมอว่า ที่หลวงตาท่านบอกและผู้ที่สัมผัสวิญญาณบอก ผีเนี่ยครับมันไม่ได้ น่ากลัวเท่าคนที่บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวเท่าคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราหายกลัวหรอกแต่มันทำให้เราเข้าใจว่า ไอ้เจ้าภพภูมิวิญญาณต่างๆเนี่ยนะครับผีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สัมภเวสีนะ เทวดา เปรตอสุรกายหรือภพภูมิที่สูงขึ้นไปหรือต่ำลงมาก็รวมเป็นผีหมดดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าผีที่ว่าเรากำลังสัมผัสหรือกำลังเจอเขาเป็นภูมิต่ำหรือภูมิสูงดังนั้น สิ่งที่เราทำได้คือเราแผ่บุญเขาไม่ได้ต้องการอะไรไปกว่าบุญกุศลหรอกเพราะว่าสุดท้ายจิตสุดท้ายที่เขาเขาทุกข์อยู่เพราะเขาทุกข์เพราะ อารมณ์ใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นในช่วงห้วงเวลาสุดท้ายเราก็มีหน้าที่ให้บุญไปข้อสามคือครอบวิมาน อย่าลืมครอบวิมานให้กับตัวเองและอย่าลืมขอบารมีของครูบาอาจารย์ท่านมาสุดท้าย ฉุกเฉินที่สุดก็บอกหลวงปู่ฟ้องหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยเลยในเมื่อ เราสวดมนต์จักรพรรดิเราเชื่อมั่นในบทสวดนี้ เราจะขอบารมีใครเราจะขอความช่วยเหลือจากใคร นี่เลยครับ ขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วย ดังนั้นสรุปจบท้ายในเรื่องนี้ ไปลองทำกันดูเมื่อไหร่ที่กลัวผีลองนึก สิ่งเหล่านี้ดูหากนึกทั้งสี่ไม่ออก ผมบอกเลยว่าสุดท้ายให้นึกอย่างนี้ นึกข้อหนึ่งกับข้อสุดท้าย ข้อหนึ่งคือ เรา สวดมนต์เราปฏิบัติเรายึดมั่นในศาสนาพุทธเรายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้การยึดมั่นนี้ เป็นการ ขอบารมีท่านมาช่วย บางคนเนี่ยนะครับแขวนพระเครื่องเต็มเลยแต่ไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักการน้อมบารมีมาใช้ สุดท้ายข้อที่สี่คือขอบารมีหลวงปู่มาช่วยหลวงปู่นี่แหละครับ จะช่วยเราในห้วงเวลาฉุกเฉิน นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ จะทำให้คุณทุกคนนะครับ คลายความกลัวจากการ สวดมนต์แล้วกลัวผีได้หรือการที่ไปต้องไปเจอ สถานการณ์ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาอะไรบางอย่าง พึ่งพาสี่อย่างนี้ครับรับรอง เอาตัวรอดได้อย่างน้อยๆผมเนี่ยก็เอาตัวรอดได้แต่สำหรับคุณเองต้องลองดูเองนะครับ สวดไปเถอะครับ แผ่บุญไปเป็นเรื่องดีทั้งนั้น ที่ทำอยู่เป็นเรื่องดีอย่าลืมเรื่องนี้นะการสวดมนต์ภาวนาที่เราทำอยู่เป็นเรื่องดีเป็นบุญเป็นกุศลจงทำต่อไป คืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีและฝันดี ไม่ต้องกลัวผีแล้วก็ฝันดี ผีเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนสวัสดีครับ